เจจะบอกว่าวิดีโอนี้เราจะมา get ready with me กัน ทุกเช้าเราจะมีการฟัดหมา หอมหมา แล้วก็ประชุมกับหมา แก้มก็จะเปิดเพลงนะคะ แล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะชำระล้างแล้วก็จะเต้น TikTok หนึ่ง คือเนื้อเขาหอมมาก หอมมาก ก็อย่างที่บอกเนาะทั้งวันอ่ะมันจะวุ่นวายมาก ก็คือเราต้องนั่ง feedback นั่งตอบ แล้วก็นั่งรับโทรศัพท์ทั้งวัน Happy birthday to you mission นี้ไม่สำเร็จ
มิชชั่นนี้ไม่สำเร็จ
เราก็พยายามกันเต็มที่จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อีกเช่นเคยนะคะผมก็จะจะบอกว่าวิดีโอนี้เราจะมา get ready with me กัน คือมีหลายหลายคนอะถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าแบบพี่แก้มบริหารเวลายังไงหรอแบบในหนึ่งวันพี่ทำยังไงอะไรบ้าง เพราะว่าทำไมรู้สึกว่าดูทำหลายอย่าง แต่ก็ดูแบบมีเวลาว่างอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะคะ คือจะเป็น get ready with me นั่นแหละ แต่ว่าจะให้ดูคร่าวๆว่าแต่ละกิจกรรมทั้งวันแก้มทำอะไรยังไงบ้าง แล้วจริงๆวันนี้แผนของเราอะคือแก้มอาจจะมีไปดูเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะคะ เพราะว่าวันศุกร์นี้อีกประมาณสองวันเนี่ยแก้มจะมีจัดเลี้ยงบริษัทก็คือเลี้ยงปีใหม่แบบย้อนหลัง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีโควิดใช่ป่ะ ก็เลยต้องมีเลี้ยงย้อนหลังเนาะ วันนี้ก็เลยต้องไปหาเสื้อผ้าเพราะเขามีธีมมีเติมกันแบบจริงจังโว้เราก็จะมาแบบน้อยหน้าก็ไม่ได้ป่ะปกติเวลาตื่นนอนมาเสร็จเนี่ยก็จะคือตื่นมาเสร็จปุ๊บอยู่บนเตียงเลยเนี่ยก็จะเช็คโทรศัพท์ก่อนเลย เพราะว่ามีอะไรเร่งด่วนไหมแล้วแบบอะไรต้องทำยังไงบ้างนะวันนี้ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนแบบมานั่งนึกอะว่า ง่วงก็คือเหมือนมานั่งนึกอะค่ะว่าแบบโอเคแผนตามเดิมหรือเปล่าหรือแบบรู้สึกว่าแบบมีอะไรแทรกซ้อนอะไรเงี้ยเหมือนโรคปะเหมือนโรคประจำตัวปะอะไรแทรกซ้อนประมาณนี้แล้วก็จะตอบที่มันแบบสำคัญก่อนนะคะ แบบสำคัญแล้วก็ด่วนก่อนตอบเสร็จปุ๊บเราก็จะมีความไปเล่นกับหมา อันนี้ก็คือทุกเช้านะกิจกรรมทุกเช้าเออ พอตื่นมาเสร็จแล้วแล้วไงต่อไปถึงเวลาแล้วไป
หยิบของเล่น
ไปหยิบของเล่นขึ้นมา หยิบมา ของเล่นวันนี้ไม่มีชุดไก่เหรอ โอ้เป็นเด็กทารกวันนี้เป็นเด็กทารก มันก็เล่นละครใหญ่เลยมันก็เล่นละครใหญ่เลย
เล่นตามบท
นี่นะคะ เราก็จะมีความประชุมเพลิงกับหมาก่อน เพราะว่าทุกเช้าเราจะมีการฟัดหมา หอมหมา แล้วก็ประชุมกับหมา เนี่ยมันก็จะฟัดอย่างนี้ มันก็จะฟัดอย่างนี้ มันก็จะฟัดกันอย่างนี้ เอาแกล้งตายแล้ว แกล้งตายแล้ว อ่ะขึ้นมาอีก โผล่ขึ้นมาอีก ทุกคนคะพอแบบว่าเราแบบเล่นหมาเสร็จอะไรเสร็จใช่ปะรูบี้เนี่ยก็จะไปอาบน้ำนางอาจจะชอบไปอาบน้ำก่อน แล้วก็จะไปเคลียร์งานอยู่ข้างล่างนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือระหว่างที่รูบี้อาบน้ำอะไรแต่งตัวของนางเนี่ย
แก้มก็จะต้องมานั่งอ่าน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอ่านคอมเมนต์ อ่านอะไรต่างๆ ดี เอ็ม inbox อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งตอบไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป how to ใช่ป่ะ แล้วก็นั่งดูไปว่านั่งตอบ
กลางวันเนี่ยถ้าสมมติว่าอย่างวันนี้เราถ่าย vlog อะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีความแบบไม่ได้ตอบเนาะตอบช้าก็เลยจะเคลียร์แชทต่างๆให้จบคือพยายามเนาะพยายามให้จบแบบในช่วงเวลาที่รูบี้อาบน้ำก็จะมี สั่งงานน้องต่างๆอะไรเงี้ยว่าแบบเออเดี๋ยวพี่จะเข้าไปประชุมนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวแก้มก็จะไปอาบน้ำรอให้นางอาบน้ำเสร็จเนาะพอตรงนี้แล้วนะคะแก้มก็จะเปิดเพลงนะคะแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะชำระล้างแล้วก็จะเต้น TikTok หนึ่ง เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวออกมา <laughs> มีความสุข ตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะก็คือไปทำงานอะถ้าพูดตรงๆอะมันจะคนละสไตล์กับวันที่แบบถ่าย vlog วันที่ไปแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนึกออกปะมันจะเป็นวันที่เราต้องแต่งตัวที่ดูมีภูมิฐานจะแต่งตัวแบบเป็น boy scout girl เหมือนสมัยเราอะไรอย่างเงี้ยแบบสมัยที่แก้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
สมัยที่แก้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้ ทีนี้ก็จะมาแต่งลงแต่งหน้าทาผงทาผิวทาตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะบอกว่าอยากแนะนำตัวนี้มากนะคะทุกคนคือก่อนจะไปขั้นตอนแต่งหน้าขอทาตัวนี้ก่อนเลยนะคะอาบน้ำเสร็จมันคือ citra gel นะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนโฟกัสอ่านี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ citra gel นะคะตัวเนี้ยจะบอกว่ามันหอมมากแม่คือหอมจริงคือเขามีหัวน้ำหอมอะอยู่ในเนี้ยถึงสามเท่าเลยนะคะคือใครชอบเป็นคนชอบตัวหอมๆคือเวลาใครมาอยู่แถวๆแก้มเนี่ยเขาจะชอบพี่แก้มทำไมตัวหอมเนี่ยคือจะบอกเลยว่าแบบเทคนิคอะไรแบบเนี้ยต้องใช้นะคะทุกคนเพราะมันจะติดทนยาวนานทั้งวันกลิ่นที่แก้มชอบนะคะอันนี้เขาจะเป็นชื่อกลิ่นว่า Double Delight Rose นะคะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบอ่อนๆเนื้อเขาจะเป็นสีแบบใสๆนะคะทุกคนให้ดูนี่ออกมาเป็นนี้เลยนะคะบ้าใสๆแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทาไปที่ตัวแล้วเขาจะมีความให้ให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วยนะไม่ใช่แค่แบบแค่ให้ตัวหอมอย่างเดียวนะคะคือเนื้อเขาหอมมาก หอมมาก คือมันเป็นแบบเขาเรียกเป็นเจลน่ะ มันจะหอมติดผิวดีมาก แล้วตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เขาจะไม่ใช่เป็น feel แบบครีมเหนอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือทาไปแล้วซึมหายไปเลย แต่ผิวเราจะมีความแบบชุ่มชื้นด้วย แล้วมันก็หอมด้วยอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นหอมแบบ feel แบบกลิ่นธรรมชาติธรรมชาตินะคะ หอมแบบเออดีอะ summer นี้แก้มบอกเลยว่าต้องจัด ปกติคือแบบทำงานมาทั้งวันกลับบงกลับบ้านมาอะไรเงี้ย ก็ยังหอมอยู่ นางแบบบอกเลยว่าให้ความติดทนนานตลอด สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้คือหอมทั้งวันมาก ประเด็นคือความน่ารักของเขาเนาะของอันเนี้ยเขาจะมีความคือแต่ละกลิ่นของเขาเนี่ยเขาจะมีความ inspire มาจากจังหวัดในประเทศไทย ซึ่งอันเนี้ยของแก้มที่แก้มชอบกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่น signature ของเชียงใหม่มี inspire มาจากเชียงใหม่นะคะอันนี้เนี่ยทุกคนอันเนี้ยก็จะเป็นสูตรสีส้มนะคะ อันนี้เขาจะได้มาได้ inspire มาจากเขาใหญ่นะคะ จะเป็นกลิ่นลิ้นจี่ อันนี้ก็หอมเหมือนกันจะเป็นสไตล์แบบกลิ่นแบบ fruity fruity ใครชอบ fruity fruity นะคะ ก็ไปน้องน้องลิ้นจี่เขาเลยนะคะ นี่และสุดท้ายนะที่ขาดไม่ได้เลยประเทศไทยเนี่ยจุดเด่นของเขาคือทะเล อันนี้ก็จะมา inspire มาจากกระบี่นะคะ คือเขาเขียนเลยกระบี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสไตล์กลิ่นแบบ fresh fresh ทะเลทะเลหน่อยนะคะ ไปตามเลยแล้วแต่ความชอบนะ แต่ดิฉันนะชอบความแบบหวานหวานแบบขนมแบบไม่ใช่ขนมสิ ธรรมชาติดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันเข้ากับเราอะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าแบบเออทุกๆวันแก้มทำอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็ก็ก็จะบอกเลยว่าถ่ายแบบ real ๆไปเลยนะ เวลาที่มานั่งแต่งหน้าเนี่ยจริง ๆ แล้วอะถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่ได้ถ่าย vlog แบบไม่ได้ทำแต่งหน้าลงวิดีโอใหญ่อย่างเงี้ยแก้มจะชอบถ่ายแต่งหน้าลง ไอ จี ที วี หรือไม่ก็เป็นแบบ TikTok นะคะ จะเป็นแบบวิดีโอแต่งหน้าสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้
ก็ได้แต่ถามแต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้ว
อะไรประมาณนี้ทุกคนจะบอกว่าเนี่ยเราก็จะถ่ายไปแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูด้วยว่าเออเราใช้เราถ่ายยังไงหรอเราเป็นอะไรยังไงหรอนึกออกปะขั้นแรกใช่ปะแก้มก็จะมาเลือกเพลงก่อนว่าแบบเพลงอะไรดีที่จะแต่งหน้าวันนี้ใช่ปะ ไม่ได้เศร้าไป นั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณต้องซ้อมแต่งหน้าด้วย ความอุ่นใจ เนี่ยทุกคนคือเพลงอ่ะเราก็ต้องนึกมูดอารมณ์เราด้วยว่าแบบเออวันนี้อยากจะแต่งหน้าสไตล์ประมาณไหนนะคะเพลงก็จะเลือกให้มันคล้ายๆกันเนาะมาเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเถอะจะเกิดผลเดี๋ยวแก้มจะอัดไปเลยนะแล้วแก้มก็จะถ่ายไปด้วยนะก็ก็ต้องอาจจะต้องตัดไปไวๆนะแบบ speed speed เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงหาเพลงก่อน
A few moments later. Two hours later.
อันนี้แล้วกัน อ่าวันนี้เพลงนี้นะคะเอาแล้วนะอุ้ยตื่นเต้นอะมีเหมือนมีคนคอยนั่งจ้องอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่ไม่ธรรมชาติเราเลยไม่ชินเลยอะ อืมก็แบบมีให้ให้ดูหน้าสดก่อนทีนึง เราก็จะบีบอันนี้ลงไป พอบีบเสร็จใช่ไหมเราก็จะมาทาบนหน้า วันนี้ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะเพราะว่าสีจะใกล้ๆเคียงกันไม่ต่าง นี่นะคะก็จะเป็น finish look นะคะเสร็จเรียบร้อยจะเป็นผิวประมาณนี้หน้าประมาณนี้เลยนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบว่าดูภูมิฐานนิดนึงนะคะกรีดอายเบาๆแต่โดยรวมก็คือโอเคมากๆนะคะสำหรับลุคนี้คือเป็นลุคที่แก้มแต่งประจำเลยวันนี้ใช้ลิปเบอร์ศูนย์สามนะคะศูนย์สาม jovina เนาะก็ตามนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะลงมาด้านล่างนะคะเพื่อจะไปทำงานกันก็จะมีหมาที่นั่งอยู่ตรงนี้รอเป็นที่ประจำเขาเลย พัดลมส่วนตัวของเขา อืม อืม กิจวัตรประจำวัน ไอ้ลูกเธอปลุกลูกหน่อยได้ไหม อืม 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 นี่นะคะแล้วก่อนเข้าออฟฟิศนะคะแก้มก็จะมากินข้าวก่อนอ่ะทั้งวันโทรศัพท์ก็จะเข้าทั้งวันฮัลโหลค่ะค่ะค่ะ
A few moments later.
คือถ้าอะไรที่แบบว่าเรารู้เรารับปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันต้องใช้เวลาตัดสินใจอะไรเงี้ยแก้มก็จะเดี๋ยวโทรกลับนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาตัดสินใจ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วเราก็จะลองกินก๋วยเตี๋ยวนะคะพอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ค่อยเข้าออฟฟิศก็อย่างที่บอกเนาะทั้งวันมันจะวุ่นวายมาก ก็คือเราต้องนั่ง feedback นั่งตอบ แล้วก็นั่งรับโทรศัพท์ทั้งวัน ใครที่แบบมีปัญหาอะไรกับพนักงานทำงานที่เราไม่ได้เข้าไป ก็จะแกล้งก็จะต้องเขาจะโทรมาเลย เพราะว่าเราไม่ตอบไลน์ไม่ตอบไลน์เนาะปะแล้วก็หายไปไหนอะไรเงี้ย นี่นะคะ ทุกคนอาหารมาถึงแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าสั่งสามเลยเหรอวะเธอฮะ
หิว
ทุกคนจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบเหมือนเอามะนาวมามากินยังไงนะ อธิบายสิ อร่อยยังไง
เอามะนาวแถมมาบี
จริง อร่อยมาก เชื่อป่ะเมื่อวานเขาก็มากิน
เหรอ
เออแกจะกินเส้นเล็ก ของเธอมีอะไรบ้างเนี่ย นี่สั่งพิเศษ ของเธอมีอะไรบ้าง
วุ้นเส้นกับบะหมี่
โอ้โห ใช่กับบะหมี่เลยเหรอ เอาแต่ของตัวเองอีกละ ช้อนอะสุดปัง ถ้าเจอแฟนแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเลิก
บอกเลยว่าเลิก
เลิกไหม
หึ
เลิก
เออ ไม่ต้องมาสะกิดแล้วกัน
จะกินอะไร เฮ้ยอร่อยว่ะ อือหือ อือหือ อร่อยมาก ที่สุดในโลกละก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยเนาะ อือหือ อือหือ ไม่หลุดเลยเห็นปะทนมาก ทุกคนคือแบบวันนี้เดี๋ยวเราจะแบบว่ากินเสร็จใช่ไหม เราก็จะไป happy birthday พนักงานคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาอะหลอกหลอกทุกคนว่าพี่ไม่ได้เข้านะวันนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไป happy birthday ก่อนทีนึงใช่ไหมพอ happy birthday เสร็จปุ๊บแก้มก็จะออกไปหาซื้อชุดนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยววันศุกร์เนี้ยจะมีปาร์ตี้ปีใหม่ย้อนหลังของบริษัท แล้วคือแบบธีมก็คือจริงจังมากทุกคน เดี๋ยวเราให้ดู นี่คือป้ายโปสเตอร์ปาร์ตี้ปีใหม่ ก็คือหกโมงเนี่ยก็จะมีไปกินข้าวจับฉลากกรุบกริบใช่ไหม แล้วก็มีของรางวัล คือแก้มอะซื้อของไปจับฉลากให้น้องประมาณ ห้าหมื่น บาท แล้วก็พอสี่ทุ่มอะจองบูธ วี ไอ พี ที่ท็อปวันไปอีกนะคะ แล้วก็มีรางวัลแบบ
นักเต้นดีเด่นเอยอะไรเอยอึกทึกทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแจกอีกวันนั้นก็คือแบบ
ทุกคนก็คือเต็มที่กันมาก แบบไม่มีใครเผยชุดของใครของกันและกันเลย มี best costume สามพัน บาทด้วย โอ้ดิฉันเองก็ไม่น้อยหน้าไง ถือว่าถึงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบเข้าร่วมรางวัลเป็นคนให้ใช่ไหม เราก็ต้องเต็มที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนวันนี้ ธีม street เออ อีรูบี้มีชุดยัง ฮะ เอาดีๆมีชุดยัง ไม่ล่าสุดอะมึงรู้ยังว่าใครใครคนได้
อืม
บุญยืน บุญยืนมีชุดแล้ว ตอนนี้งงนะ เอาอะไรไหนไปซื้อ <laughs> จริง
จริงเหรอ
บุญยืนบอกว่ามีชุดแล้วว่า แล้วเธอว่าบุญยืนจะได้นักเต้นดีเด่นปะ หนูเต้นท่าไงนะ
ไม่เอา
เธอเต้นให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว insert เข้าไปให้ดู
เออเออเดี๋ยวไม่ไม่ได้ insert ต้องบอกว่าใครรอดูมี vlog วันนั้นด้วย ถ้าใครอยากดูนะคะว่าบรรยากาศวันวันจัดงานวันนั้นเป็นยังไงก็รอดูได้นะคะใน vlog เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ให้นะคะฮ่าแน่ๆเลยอ่ะร้านนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาทานนะคะ ร้านมินิมอลมินิมอลอยู่ตรงหลังเดอะไนน์เอออร่อยมาก เธอชุดธีม street เธอต้องซื้อแล้วพูดจริงๆ
มี street อ่ะเป็นยังไงวะ
street ก็เหมือนเป็นแบบฮิปฮอปเงี้ย
ผมไปซื้อวิกก่อน
ทำไมอ่ะเออเธอใส่เป็นแอคโคดิ
แอคโคอะไร
หัว
มีแต่เอาโคมีแต่เอาโค
อะ
โอ้แอคโคมันเสียงแหละ
เอาดีๆ
เออหัวโค
อ้าว
แอคโคแอคโคมันแบบเสียงแอคโค
อ้าว
ไปไปถือเลย
กูก็มั่นใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเค้กนะคะ น้องจะทำงานอยู่ชั้นบนแล้วก็เตรียมข้างล่าง ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงกันที่ออฟฟิศแล้วนะคะ ไหนไหนเค้กอยู่ไหน ไหนขอดูหน้าเค้กซิ
ก็คือมายมีความมาถามว่าพี่แก้มวันนี้เข้ากี่โมงคะถามหลายรอบมาก
พี่แก้มก็เลยบอกว่าไม่เข้าใช่ไหม
พี่บอกว่าพี่ไม่เข้าอ่ะอ่ะใครจะถือ
บอกไปใหญ่เลย
พี่เหรอ
แก้มไม่เข้าแล้ว
ขึ้นไปพร้อมกันมันจะหมดเลย
เออเออต้องให้คนอื่นต้องให้คนอื่นขึ้นไปก่อน
แล้วจะไม่จะโปะไหมอ่ะ ก็อยู่แอบๆไว้ก่อน หนูคน
มีประชุม
เอา เอา ลูกมาทำอะไร Happy birthday to you Happy birthday to you เรามาทำไมอ่ะ เรากำลังวางแผนกันอยู่อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อธิษฐานก่อน เอา
โปนะ
โป๊นะ
โปนะเราทุกรอบเลย
เธอ ไม่เคยเลย
ไม่ได้เลย
ตั้งแต่คนนั้น ตั้งแต่คนนี้
Happy birthday to you อ้าว
คุณยืนอีกวันเกิดคุณยืน
เอ อ ลงลิฟต์ เออไม่ได้อ่ะ ไม่วันหลังมันต้องมีคนไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นคนประกบอ่ะ ประกบแล้วแบบเอาเข้าห้องประชุมไปเลย
อุ้ยพี่แก้มไม่ได้แล้วทุบลิฟต์ทิ้ง
รอรอ
อืม
พี่ว่าอย่าออฟฟิศ
เอ้ยดีดี
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ Happy Birthday New Year ไม่ใช่ Happy Birthday น้องนะคะ ไปเรียบร้อยนะ ก็ mission นี้ไม่สำเร็จ
Mission นี้ไม่สำเร็จ
เราก็พยายามกันเต็มที่จริงๆนะคะ อ่ะทุกคนก็ Get Ready with me ก็ประมาณนี้นะคะ วิถีชีวิตก็จะประมาณนี้เลยคือตื่นตื่นมาก็จะทำอะไรอย่างนั้นแล้วก็ก็จะเป็น loop นี้นะคะ แล้วกลางวันส่วนใหญ่ทั้งวันก็จะอยู่ในห้องประชุมนี่นี่ห้อยห้อยห้อยตามแม่มันมาอีกแล้ว
ที่ทำงานแม่แล้ว
<laughs> มันตามมาที่ทำงานแม่อีกแล้ว อู้คนคะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ก็พามาดูคร่าวๆ ตอนนี้ก็คือแก้มเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวแก้มต้องทำไปทำอย่างอื่นต่อ ก็จะมีเซ็นเงินเดือนวันนี้สิ้นเดือนพอดีเนาะจุกมากเงินเดือนจุกที่นี่จ่ายกันแพงมากเงินเดือนแบบ เครียด สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ ให้มาด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ พนักงานบริษัทแก้มยังเปิดรับสมัครอยู่เสมอต้นเสมอปลาย ส่ง port มาได้เลยนะคะ สิ่งที่ต้องการหลักๆ คือ Creative Graphic Editor Copywriter แล้วก็โปรแกรมเมอร์แล้วก็ Chooser
เออ
ก็กูเห็นเมื่อเมื่อกันหมดกูก็เอาชูบ้างสิชูเว้ย chooser อยากมีชู
เออ
แล้วก็รับสมัครหลายตำแหน่งเลยค่ะ แม่บ้านแม่บ้านนี่ต้องการผู้หญิง อยากได้คนที่ทำงานบ้านเป็นจริง ๆ แบบถึกทน ถ้ามาขำๆแบบอยากจะมาทำกับมากับแก้มไม่ต้องเพราะแก้มไม่ได้ใจดี เวลามูทำงานแก้มก็จะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตำแหน่งอะไรอีกเธอช่วยคิดดิ
Web dev แล้วก็ full stack แล้วก็นี่ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ
อืม
แล้วแล้ว เอ็กซ์ โอ อ่ะ
แล้วมันลูกอม
อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
แล้วก็นี่ด้วย พี เอ
กูคัดให้
เนี่ยจะหา พี เอ มันจะไปขัดได้ยังไง
กูหาให้มึง
กูต้องขัดเองมันต้องเข้ากับกู
เดี๋ยวกูหาให้มึง เดี๋ยวกูหาให้มึง มึงไม่ต้องมาส่งสายตา
โอ้ยยังไม่ได้ส่งสายตาเลย
<laughs> มีเสียงด้วยเหรออ่ะทุกคน
ใส่เอฟเฟกต์เอง
<laughs> ใส่เอฟเฟกต์เอง <laughs> แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย